สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หกหกห้า แปดสองเก้าเจ็ด
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ น้องลดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร แล้วก็
โอ้
เอฟ ซี ชาวพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนทุกคนเลยค่ะ
เสียงหอบเลยอะกำลังไปเก็บอะไรมา
ไปเก็บผ้าค่ะเมื่อกี้ฝนจะตก <chuckles>
<laughs> ททันไหมทันไหม
ทันค่ะ ไม่อย่างนั้นก็คือต้อง
เออ
น่าจะต้องแบบซักใหม่ <chuckles>
อืม เออ
ยังทันค่ะพี่เนตร
แถวเพชรเกษมใช่ไหมเออฝนกำลังจะตกเออ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะนะคะ ดูเหมือนจะ แต่ก็ไม่รู้เขาหลอกเราหรือเปล่า
เออ เออเออเออ
ค่ะ
อ่ะสบายดีนะน้องนะ
สบายดีค่ะ ต้องบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วขออภัยด้วยมากๆเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเกิด accident นิดนึง
ไม่มีปัญหา
ก็เลย
อืม
ไม่ได้มาเล่าตามนัด <chuckles> นะคะ
เออ เออ ก็มันก็มีอุบัติเหตุกันได้ เออ บางทีก็อาจจะไปไม่ค่อยสะดวกโน่นนี่นั่น
ใช่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เออ เอาเรื่องงานเรื่องอ่ากิจกรรมที่เราทำไว้ก่อน
ค่ะได้เลย
อ่า เดี๋ยวว่างก็มาเล่ากันได้เนาะ
ได้ ค่ะ พี่เนตรขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ
<chuckles>
ทุกวันนี้ได้ไปเปิดร้านขายหมูสะเต๊ะเหรอ หรืออะไรยังไงน้อง
ใช่ ใช่ค่ะ ช่วงเนี้ยต้องบอกว่า
อ๋อ
โอ้ ยุ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าก็
อืม
ก็จะมีคนที่รับไปขายด้วย เราก็ต้องไปช่วยเขาดูแลบ้างแล้วก็ของตัวเองบ้าง
อืมอืม
ของเพื่อนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ หลายๆที่ก็เลยยุ่งค่ะพี่เนตร เพราะว่าวิ่งใช้
อืม
เหมือนใช้ชีวิตอยู่บนรถอะค่ะ ขับรถ
อืม เอา
ทั่วเลย
เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปนี้มาฝากกันเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับ ชื่อเรื่องว่าผีห่วงงานอ่ะเรื่องนี้เป็นยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่า อืม มันจะว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้พี่เนตร เพราะตัวลดาเป็นคนที่ชอบเอาพวกผ้านวม อืม ผ้านวมเครื่องนอน topper อะไรเงี้ย ไปซักร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ซึ่งเครื่องเขาจะใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีที่อบแห้งอบผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็เลยชอบเอาไปซัก แต่ชอบเอาไปซักดึกๆ อืม
อืม คนมัน
ชอบแบบ
ว่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมอืม
คนว่างใช่ แล้วก็ แล้วก็ฟีลเหมือนประมาณว่านั่งฟังดูยูทูบดูนู่นดูนี่เราก็แบบเหมือนสบายใจมีความสุขแต่มันก็อันตรายนะ
อืม ครับ
ก็ ก็พยายามดูที่แบบว่าไม่เปลี่ยวมากอะนะคะ เพราะว่าไม่มีคนเลยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งวันนั้นน่ะไปก็เจอกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เขา ตอนนั้นตีสองแล้วนะพี่เนตร ต้องบอกงี้ก่อน บรรยากาศกำลังได้ที่เลย
เออแต่มันดึกเกินไปนะทีสอง
<unintelligible>
<chuckles> เออเออ
ใช่ ตี สอง พี่เนตรเพราะว่าเนื่องด้วยแบบงานการมันกว่าจะเสร็จสรรพ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยแบบ เออ ไปตี สอง เลยนะ ไปนั่ง นั่งคนเดียวตอนแรกก็กลัวนะ ก็มอง อืม มองซ้ายมองขวากลัวผีด้วย กลัวคนด้วย กลัวคนมากกว่า
อืม
ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งค่ะ เดินเอาผ้ามาซักเหมือนกัน เป็นผู้หญิงเหมือนกัน มาคนเดียวเหมือนกันนะคะ นั่งสนทนากันไปมา ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คุยกันหรอก ก็เหมือนแบบ อืม มันก็มีกัน สอง คนเนาะ คุยกันไปมา แล้วก็เลยรู้ว่าเขาอะเป็นคอฟังเรื่องผีเหมือนกัน ทีนี้ก็เปิดหัวเรื่องเลย เขาก็บอกว่า เขาอะมีเรื่องหนึ่งอะอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องสั้น ๆ ก็ไม่ได้ยาวมากนะ แต่ว่า
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่พี่เขาน่ะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ หนูจะให้ชื่อพี่คนเนี้ยเป็นนามสมมุติเนาะว่าชื่อพี่น้ำนะคะ
อืม
อืม เขาบอกว่าเรื่องเนี้ย เกิดขึ้นเมื่อราวๆ เกือบ ๆ สิบ ปีนะคะ ราว ๆ เกือบ ๆ สิบ ปีก่อนได้ พี่น้ำเนี่ยเขาได้ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่เกี่ยวกับอู่ซ่อมรถชนิดหนึ่งที่
อืม
เป็นซ่อมรถโดยเฉพาะของเขาเลย
อ่าเฉพาะเฉพาะอ่ารุ่นนี้ยี่ห้อนี้
นะคะ อืม ใช่ ๆเฉ
อืมอืม
เฉพาะรถแบบนี้
อ่าอ่า
อะไรแบบเนี้ยค่ะ เออ แต่เราก็จะไม่บอกเนาะว่าเป็น
อืม
อู่อะไรนะคะ
ครับ
บริษัทเนี่ยเขาจะมีช่างอยู่คนหนึ่งให้ชื่อว่าช่างน้อย ก็เป็นนามสมมุติเช่นกันนะคะ ช่างน้อยนะ
อืม
เป็นช่างที่เหมือนเก่งมาก ๆ คนหนึ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ช่างน้อยทำได้ทุกอย่าง เขาจะทำด้วยตัวเองแบบ เรียกง่าย ๆ ว่าเด็ดขาดหาตัวจับยากเลยทีเดียวล่ะนะ
อืม
เหมือนเขารักงานมาก เป็นคนที่เอาใจใส่การงาน ทุกอย่างอะต้องผ่านมือช่างน้อยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นช่างฝึกหัดคนใด ๆ ก็ตามเนี่ยค่ะ ที่แบบมาเป็นช่างก็จะต้อง เป็นคน คิว ซี เขาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือช่างน้อยนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
เหมือนเขามีพรสวรรค์ด้านเนี้ยนะคะ หยิบจับอะไรก็รู้หมดเลย เวลาก็ดำเนินไปตามปกติเหมือนในทุก ๆ วันน่ะค่ะ ทุกคนเขาก็ทำงานกันตามปกตินะ จนมีอยู่วันหนึ่ง คนขยันอย่างช่างน้อยเนี่ย ผิดวิสัยนะคะ ไม่ขาด
อืม
ไม่ลา ไม่มาสาย ไม่หยุด ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ถ้าจะลาก็จะบอกล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เลย แต่วันนั้นน่ะไม่มาทำงาน ก็คือเหมือนหายไปเลย ทุกคนก็ติดต่อไม่ได้นะคะ โทรหาก็ติดต่อไม่ได้ จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง สาย ๆ แล้ว ก็มีตำรวจ โทรเข้ามาที่ออฟฟิศ
อืม
บอกว่า ออฟฟิศเนี้ยมีช่างที่ชื่อนายนี้ นามสกุลนี้หรือเปล่าตามบัตรประชาชน
ครับ เออ
เขาประสบอุบัติเหตุโดยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ ประสานงานกับรถกระบะ แล้วก็เสียชีวิต ณ ที่เกิดเหตุตรงนั้นเลย นะคะ ซึ่งทุกคนก็แบบเศร้าเสียใจกันมากเพราะด้วยความที่เขาเป็นคนดี
อืม
คนดีคนหนึ่งอะค่ะพี่เนตร
ครับ
ก็เป็นที่น่าเสียดายอะที่คนดีทำไมต้องจากไปเร็ว จากไปแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอายุช่างน้อยเนี่ยนะ ราวๆ สี่สิบ ปลายๆนะคะ ยังไม่ถึง ห้าสิบ ปีเลยนะ ด้วยความที่ช่างน้อยอะ ตัวเขาเองอะ เขาเป็นคนบ้านเกิดอยู่ต่างจังหวัด จังหวัดหนึ่งแถบภาคอีสานนะ ทางญาติเนี่ยพอรับรู้ข่าวก็นำช่างน้อยอะไปประกอบพิธี
อืม
ที่บ้านเกิด
ครับ
นะคะ นำร่างไป โดยที่ระหว่างประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมศพ สามคืน เสร็จสรรพเรียบร้อยปั๊บ จากนั้นนะคะจะยังไม่ได้มีการฌาปนกิจศพเลยทันที
อืม
คุณแม่ช่างน้อยอะค่ะ ก็ได้นำโลงศพของช่างน้อยอะนะ ไปโบกปูนเอาไว้ที่กลางทุ่งนาพี่เนตร
อืม
เคยเห็นไหมคะ
อืมใช่
เขาจะเป็นลักษณะของการแบบเทพื้นปูน แล้วก็นำโลงศพอะไปวางแล้วก็ก่อเป็นปูนขึ้นมาล้อมรอบสี่ด้านเลย แล้วก็ปิดด้านบนแบบสนิทเลยค่ะ
เอออันนี้แปลกปกติเขาจะไปไว้วัด
ใช่ อันนี้คือเขาก่อปิดไปเลย
อืม
แต่ทีเนี้ยก็หนูเคยได้ยินนะคะว่ามี มี มีคนทางแถบ เอ่อ ภาคอีสานหรือต่างจังหวัดมีบางคนเขาทำแบบนั้นก็มีนะ
อืม
เออก็แปลกนะคะ
อืม
แต่ยังไม่เคยเห็นกับตานะ
ครับ
ซึ่งสาเหตุที่คุณแม่เขาเนี่ยเอาไปวางไว้ที่กลางทุ่งนาแห่งเนี้ยก็เพราะว่าไอ้ที่นาผืนเนี้ยเขาเป็นที่นาของช่างน้อยเอง
อืม
อ่า ซึ่งตัวของช่างน้อยอะค่ะ คิดเอาไว้ว่าเดี๋ยวตัวเองอะเมื่อบั้นปลายชีวิตอะจะมาปลูกบ้านอยู่ที่เนี่ย ก็คือ ก็คืออย่างนี้ เขา เขาบอกว่าเขาจะปลูกบ้านไปเรื่อยๆ ทำงาน เก็บเงินปลูกบ้านไปเรื่อยๆ แล้วก็บั้นปลายชีวิตเขาจะมาอยู่ที่นี่
อืม
โดยที่ช่วงนั้นน่ะนะ ตัวช่างน้อยเองอะ แกก็อาภัพนะ มีปัญหากับภรรยาด้วยนะ
อืม
เหมือนเลิกรากันไปอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีลูกชายเล็กๆอยู่คนนึง ตอนนั้นลูกชายของแกเนี่ยอายุประมาณ สี่ห้า ขวบได้ ตอนนั้นน่ะ น้องเนี่ยยังไม่เหมาะกับการที่จะบวชหน้าไฟ
อืม
คุณย่าเนี่ย คุณแม่ช่างน้อยอะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเก็บศพไว้สักปีสองปีก่อนนะ ให้หลานชายเขาเนี่ยรู้เรื่องราวกว่านี้ก่อน แล้วก็จะบวชหน้าไฟให้คุณพ่อ
อืม
ทำการฌาปนกิจให้เสร็จสิ้นไป
อืม
นะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าโบกปูนไว้เสร็จอะ ทีเนี้ยทุกคนน่ะนะ ทุกคนน่ะเขาเห็นนะพิธีโบกปูนอะไรเงี้ยเขาเห็นหมดเลยนะคะ เออแบบทำก่อขึ้นมาอะไรเงี้ย เรียกง่ายว่าคนที่ไปร่วมงานที่เป็นคนที่ออฟฟิศอ่ะ เขาก็อยู่จนเสร็จพิธีแบบนั้นเลยนะ เขาก็เสร็จพิธีเขาก็กลับมากรุงเทพกันค่ะ ก็จะกลับมาทำงานตามปกตินี่แหละ ซึ่งในระหว่างทางที่กลับ ตัวแทนของออฟฟิศเนี่ย เขาจะไปกันทั้งหมด สาม คนนะคะ
อืม
โดยรถที่โดยสารกันไปก็จะเป็นรถกระบะแบบมีแคปอะค่ะ เท่ากับว่าขากลับเนี่ย เขาจะกลับประมาณทุ่มสองทุ่ม
ครับ
เพราะเวลามันก็เหมือนแบบ เออกว่าจะแบบเสร็จสรรพเนาะ ขากลับก็จะมีคนขับหนึ่งคน คนนั่งข้างคนขับหนึ่งคนนะคะ แล้วก็คนนั่งด้านหลังคนขับอยู่ที่แคปหนึ่งคนนะ
อืม
อืม ไอ้ขวามืออะ ในระหว่างทางที่กลับ ทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนกันหมดเลยทั้งสามคนว่า มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นร่างร่างหนึ่ง
อืม
เป็นเงานั่งอยู่ที่แคป
อืม
ด้านขวาเนี่ยตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ
เออ แบบทุกคนน่ะไม่มีใครกล้าที่จะหันหน้าไปมองตรงๆ เพราะมีความรู้สึกว่ามีคนเนี่ยนั่งอยู่จริงๆ
อืม
มันก็จะมีใครอะคะมากันแค่นี้เองอะ แล้วร่างนั้นเนี่ยเท่าที่ทุกคนเห็นหันไปมองเนี่ย คนขับก็มองจากกระจกเนาะ เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะของช่างน้อยแบบชัดเจนมาก แต่เป็นร่างที่ไม่ได้ทึบ ไม่ได้เป็นคน แต่เป็นออกแนวโปร่งๆนะคะ แต่เป็นช่างน้อยเลย พี่เนยเคยเห็นในละครไหมที่เขาแบบเหมือนมี อยู่ดีๆก็เป็นภาพ ซี จี เป็นเงาคนอะที่มันน่ะ
อืม
เขาบอกอย่างนั้นเลยนะคะ
ครับ
อืม คนที่กลัวที่สุดอะคนที่นั่งแคปด้านซ้ายมากกว่า
โอ้
แล้วเขาก็นั่งตัวแข็งทื่อเลย เขาบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะขยับเลย ทุกคนแบบนั่งแบบอึดอัดมาก ไม่พูดไม่จากันเลยค่ะ ขับรถยิงยาวมาถึงกรุงเทพเลย ก็บอกได้โดยตรงเลยว่าช่างน้อยเนี่ยนั่งรถกลับมาด้วยตลอดทางเลยทีเดียว เมื่อกลับมาถึงกรุงเทพทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงานตามปกตินะคะ เวลาผ่านไปค่ะ จนกระทั่งวันโกนเวียนมาถึงในอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมา จะมีโทรศัพท์มือถืออยู่เครื่องนึงค่ะ ซึ่งเป็นโทรศัพท์ประจำตัวของช่างน้อย ซึ่งใช้ในงานนะ
อืม
ใช้ในบริษัทนี้โดยตรง ก็จะไว้ใช้กันในออฟฟิศนี่แหละค่ะ แต่ว่าช่างน้อยจะเป็นคนถือ เพราะว่าตัวเองก็จะเป็นคนแบบเหมือนติดต่อประสานงานเกี่ยวกับตัวช่าง หัวหน้าช่างอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบปุ่มกด ก็ไม่ได้มีหน้าจออะไรใหญ่ๆเหมือนสมัยนี้นะคะ มีสายโทรเข้ามาสายนึงค่ะ
ครับ
ขึ้นหน้าจอนะ โดยเขียนว่าไม่รู้จักเบอร์ นะสมัยก่อนก็จะขึ้นว่าไม่รู้จักเบอร์นะคะ
อืม
เป็นภาษาไทยเลย ก็ไม่ทราบว่าเบอร์ต้นสายปลายทางเนี่ย เขามาจากที่ไหน
อืม
พนักงานในบริษัทคนหนึ่งก็รับสายค่ะ ไม่มีคนพูดนะคะ เสียงปลายสายเนี่ย เป็นเหมือนเสียงลม ลมเหมือนเสียงแบบ ลมอะไรสักอย่าง แล้วก็เงียบไปไม่มีคนพูดแต่ก็ไม่ใช่เงียบแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรไปเลยทีเดียวนะคะ
อืม
คือมันเงียบกริบเหมือน ถ้ามันเงียบกริบไปเลยมันก็จะเหมือนว่าไม่มีสัญญาณถูกไหมคะเออ
เอ อ
แบบว่า เออ สัญญาณไม่มีมันเงียบ อะไรเงี้ย แต่อันนี้มันเป็นเสียงเหมือน
มันเหมือนคนรับ
อ
แต่ไม่มีคนพูด
มีคน
เออ
ใช่ มีคนฟังอยู่อีกด้านหนึ่งของปลายสายนั้น
เออ
แล้วก็เป็นลมบรรยากาศรอบข้างและเสียงลมหายใจค่ะ ในบางช่วง มันมีบุคคลเนี่ยอยู่เบื้องหลังสายนี้ แน่นอน คนที่เขารับอยู่ในออฟฟิศตอนนั้นเขารู้สึกฟังแล้วขนลุกมากเลย ก็รีบเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลย
อืมๆ
นะคะ เหมือนวางทิ้งเลย เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าฟังต่อไปจะต้องมีใครพูดอะไรมาสักอย่างแน่นอน จากนั้นนะคะในทุกๆวันโกน ก่อนวันพระก็จะมีเสียงโทรศัพท์เรียกเข้าแบบนี้ โดยที่เขียนหน้าจอว่าไม่รู้จักเบอร์ค่ะ ทุกครั้งทุกวันโกนเลย
อื้อฮือ
พนักงานทุกคนไม่มีใครกล้ารับสายนี้เลย
ครับ
แต่ก็หลังๆก็เหมือนจะเริ่มชินเหมือนเหมือนนั่งรอกันแหละว่าวันนี้วันโกนป่ะ อ่ะ มีใครโทรเข้ามาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีจริงๆ เราก็ไม่รู้จักเบอร์จริงๆพี่เนตรนะ ทีเนี้ย โทรศัพท์เครื่องนี้เขาก็ยังใช้งานอยู่นะคะ ยังใช้โทรออกโทรเข้าสั่งรับงานอยู่ปกติ เพียงแค่ก็จะไม่มีใครรับในวันโกนก็เท่านั้นแหละเนาะ จากนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของโทรศัพท์นะพี่เนตร งานที่ช่างน้อยอะค่ะ ได้เป็นคนทำเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เลยอะนะ ที่เขาแบบเหมือนก็ทำเก่งอะงาน เขาบอกว่างานต่างๆเหล่านั้นนะคะ มันมักจะมีปัญหาเข้ามาอยู่เสมอเลย เช่น อะไหล่ไม่ครบบ้างล่ะ หรืออะไหล่ที่ไปรับมาเนี่ยมีปัญหาบ้าง หรือแม้กระทั่งบางครั้งรถเนี่ยนะคะ ซ่อมแล้วนะ ทุกอย่างทำสมบูรณ์แบบในบริษัทช่างทุกคนมาดูทำหมด คิดว่าดีแล้วเอาออกไปสู่มือลูกค้าเลย ก็มีเหตุให้ต้องเอากลับมาซ่อมใหม่
อืม
ค้างอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์ตลอด ก็ ก็แก้ไม่ได้ จนบริษัทเริ่มแบบเหมือนมีปัญหา ไม่สามารถผ่านปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้สักทีนะคะ ช่วงนั้นบริษัทก็วุ่นวายพอสมควร ก็คราวเนี้ยมันก็มาถึงเสียงลือเสียงเล่าอ้างอย่างหนึ่งจากชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ เขาไม่ชาวบ้านน่ะเขาจะไม่ได้มารับทราบเรื่องราวในออฟฟิศหรอกว่าใครจะเสียชีวิตใครจะอยู่ใครจะเป็นยังไงถูกไหมคะอืมแต่ชาวบ้านน่ะเขาอะเหมือนเดินมาฟ้องอะมาฟ้องพี่รปภอะมารายงานว่า
อืม
หน้าบริษัทเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ มีกล้องวงจรปิดไหม ตอนกลางคืนเนี่ย มีผู้ชายอยู่คนนึงเนี่ย
อืม
แกใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะนะ ตัวเล็กๆนะคะ ชอบมายืนมาเดินวนเวียนอยู่หน้าบริษัทลับๆล่อๆ
อืม
บริษัทเนี่ยเขาจะเป็นประตูรั้วใหญ่ๆทึบๆ ลักษณะของผู้ชายคนเนี้ย จะมาเขย่าประตูบริษัทออฟฟิศเนี่ย เขย่าทำท่าจะเปิดประตูแต่ก็เข้าไม่ได้
อืม
เออ เหมือนเขาเปิดไม่ออก เหมือนพยายามเลื่อนทั้งเลื่อนทั้งดึง แล้วก็เดินวนเวียนวนเวียนวนเวียนอย่างเงี้ยทั้งคืน และชาวบ้านบอกเห็นทุกคืนเลย
อือฮึ
มองมาก็ยังเจออยู่แบบนั้น พี่รปภ.ก็ถามว่า แล้วลักษณะเป็นยังไง ชาวบ้านเขาก็บอกว่า ลักษณะแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ซึ่งตรงเป๊ะกับที่ช่างน้อยเป็นอยู่เลย
อืม
นะคะ พี่รปภ.ก็บอกเขาก็ยังไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนเนาะ แต่แค่เคยได้ยินเสียงเขย่าประตูนะคะ จากข้างนอก อันนี้เขาเคยได้ยิน
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อใครสักคนหนึ่งในบริษัท สมมติว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อบอยอะ ก็จะตะโกนเรียก บอย บอย เปิดประตูให้พี่หน่อย บริษัท เอ่อ เนี้ย มันก็จะอยู่ เอ่อ คนเนี้ยเรียกอยู่ข้างนอก รปภ.ก็ออกไปดูก็ไม่มีใครค่ะ
อืม
ไม่เจอใครเลย พอเข้ามาก็จะมีเสียงเรียกเสียงเขย่าประตูอยู่แบบนี้ คราวนี้พี่รปภ.ค่ะ ด้วยความที่ตัวเองอ่ะก็ไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตน ก็ไม่ได้กลัวอะไรมาก แต่ว่าก็พอชาวบ้านมาพูดก็ ก็กลัวเหมือนกัน ก็พยายามทำใจดีสู้เสือนะคะ เพราะว่าตัวเองก็ต้องเฝ้าอยู่ตอนเวลากลางคืนทุกคืนด้วยนะคะ เหตุการณ์ผ่านไปกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะ คนในบริษัทก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกนะ ทีนี้พอเอามาประมวลผลกันทั้งหมดนะคะ จนคนที่เป็นเจ้าของบริษัทอ่ะ เขาก็ได้ทำการจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางค่ะ
อืม
ศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลตายาย ที่บริษัทแห่งนี้
อืม
ขออนุญาตเปิดทางให้ช่างน้อยเข้ามาทำงานที่บริษัทแห่งนี้ด้วยเถอะ
อืม
อืม เพราะดูแล้วเนี่ย แกน่าจะยังมีงานอะไรของแกที่ค้างๆอยู่ แล้วก็ยังไม่เสร็จ ยังรู้สึกเป็นห่วง ยังรู้สึกว่ารักงานตรงเนี้ยมากนะคะ ทีนี้พอจุดธูปปั๊บ ช่วงสายๆ ภายในวันนั้นเลยค่ะ งานที่เคยค้างๆอยู่อะไรที่มันเป็นปัญหา มันกลับค่อยๆแบบฟื้นฟูดีขึ้นไปเรื่อยๆจบจนยาวเรื่อยมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะ
อืม
งานทุกอย่างที่เคยค้างๆอยู่คือคลี่คลายเหมือนคนมาแก้ไขงานให้ทั้งหมดแบบเสร็จสรรพเลยพี่เนตรแปลกมาก
อืม อืม
เขาก็บอกว่าบริษัทก็ดำเนินต่อไปได้รถส่งออกถึงมือลูกค้าทั้งหมดนะคะ
ครับ
สำเร็จรุ่ร่วงไปอย่างน่าเหลือเชื่อเลย ตั้งแต่วันที่จุดธูปเชิญเข้ามาวันนั้นละค่ะ และโทรศัพท์ที่เป็นเบอร์แปลกทุกวันโกนก็ไม่มีโทรเข้ามาอีกเลยค่ะ
อืม
อืม แต่ในช่วงนั้นสิ่งที่พี่รปภ. มักจะเจออยู่ประจำและบ่อยๆทุกคืนก็คือจะมีเสียงอุปกรณ์เครื่องมือของช่างดังก๊องแก๊งๆทุกคืน
อืม
แล้วก็มีเงาของใครคนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าจำได้แม่นค่ะคือช่างน้อยนั่นแหละ
อืม
ยังคงเดินทำงานอยู่ในบริเวณโซนอู่ซ่อมรถอะทุกๆคืนเลยค่ะจนเรื่องราวอะมันเป็นแบบเนี้ยเป็นปีๆเลยนะคะพี่เนี่ยจนทุกคนอะชินไปแล้วจนจวบถึงวาระที่ทางบ้านเขาอะก็อ่าทลายปูนออกนำเอ่อนำศพอะค่ะมาทำพิธีฌาปนกิจ
อืม ครับ อืม ครับ
ช่างน้อยก็หายไปตามกาลเวลาของตัวเองไปตามภพภูมิของตัวเองนะคะ
อืม อืม
อืมนั่นแหละค่ะแต่จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันไม่ยาวมากมันก็สั้นๆแบบนี้แล้วก็อยากจะบอกว่ามันมีจุดหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ว่า
ครับ อืม อืม ครับ
มันบางครั้งอะการฉุดรั้งดวงวิญญาณนะคะพี่เนตรที่เขาโอเคอาจจะยังไม่ไม่อยากไปหรือใดๆก็ตามแต่บางครั้งอะการที่ฉุดรั้งคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็อืมไม่ค่อย
อืม
อาจจะไม่ค่อยดีกับดวงวิญญาณเขาก็ได้นะคะนะอาจจะทำให้เขาแบบมีความสุขหรือไม่มีความสุขหรือเป็นเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ส่งผลดีกับใครเท่าไหร่ก็ได้นะพี่เนตรเป็นไปได้นะให้ทำพิธีส่งเขาไปให้เร็วที่สุดดีกว่าเนาะ
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะมันจะเหมือนทรมานจิตใจทั้งคนอยู่และคนเป็นนั่นแหละค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างช่างน้อยนะครับที่น้องลดาเล่าเนี่ยเอ่อเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแสดงว่าถ้าพูดตรงๆก็คือตายโหง
อืม ค่ะ ตายโหงใช่
ถ้าทาง ถ้าทางภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะเอาไว้แบบนี้แหละฮะเขาจะไม่เอาเข้าบ้านอ่าอันนี้อันนี้นี่นึกออกแล้วนึกออกแล้วแล้วเขาก็จะไปทำอะไรแบบนี้ไว้นะครับอ่าบางคนมีที่มีทางก็ไปทำเอาไว้บางทีก็ถ้าไม่มีจริงๆก็จะไปไว้วัดเขาจะไม่เอาเอาเข้าบ้านนะครับอ่าเพราะฉะนั้น
อืมค่ะค่ะ อืม ใช่ใช่ๆ อ๋อ
ก็จะเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเขานั่นแหละเออนะครับอืมมัน
ค่ะค่ะ อืมอ๋อทีนี้บางคนเขาเก็บศพทีนี้เขาเก็บไว้ในบ้านใช่ไหมคะพี่เนตร
อ่าศพเนี่ย
มีใช่ไหม
มีมีที่เขาก็จะทำที่ทำทางไว้แล้วเขาก็จะอ่าโบกปูนไว้นะฮะแต่ส่วนใหญ่จะไปไว้วัดนะ
อ
เออนะครับเวลามาทำพิธีก็จะอ่ามาทำพิธีกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอ่าอย่างเนี้ยอาจจะเป็นกรณีพิเศษที่เขาเขาอยากจะกลับมาอยู่ที่ที่ผืนนี้เขาก็เลยเอามาไว้ตรงนี้
ืม ค่ะ
เอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ แต่ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของจิตสุดท้ายที่ยังภาวะพะวงหรือแม้แต่เสียชีวิตไปแล้วอาจจะยังไม่รู้ตัวนะครับก็ยังมาทำงานเหมือนเดิมไอ้เรื่องแบบเนี้ยมีเยอะมีเยอะแต่คนที่เอ่ออยู่แล้วยากที่สุดก็คือใครรู้ไหมพี่รปภ
ค่ะ รปภ <chuckles> ใช่ค่ะพี่เนตร
เออโอ้โห
คือ ต้องทนน่ะ เพราะว่าไม่รู้จะไปไหน
อืม
ตัวเองต้องอยู่ตอนกลางคืนเฝ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลองนึกดูนั่งนั่งอยู่แล้วมีเสียงเหมือนคนกำลังทำงานอยู่อะทั้งทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีใครจะโอ้โห
แล้วก็ไอ้สิ่งที่เรียกแบบ "บอย เปิดประตูให้พี่หน่อย"
<chuckles>
ตอนแรกก็ไม่ทราบหรอกว่า ใคร
เออเออ
แต่พอชาวบ้านมาเห็นบ่อย ๆ พอรู้ว่าเป็นลักษณะของช่างน้อยนี่ก็
อืม
ก็เอาจริง ๆ ก็หลอนนะคะ เหมือนถึงแม้ไม่เห็นตัวตนตั้งแต่แรกเนาะ
ครับอืม
อืม นะ
นี่แหละฮะคือเออ
จริง ๆอาชีพ รปภ. ก็น่าเห็นใจที่สุดแหละพี่เนตร
ใช่
หลาย หลาย ๆ สถานที่เลย
เขาจัดอันดับแล้วเกี่ยวกับเอ่อเอ่อเอ่อผู้คนที่อาชีพอ่าที่เจอผีสุ่มเสี่ยงเขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเจออ่าเกี่ยวกับดวงวิญญาณมากที่สุดก็คือหนึ่งในห้าก็มีพี่รปภอ่าคนขับแท็กซี่
นะคะ อ๋อ ค่ะ อืม
อ่าพี่กู้ภัยอ่า
อืม ค่ะ
อ่ารวมถึงอ่าคนขับโดยรถโดยสารทั่วไปอ่า
ไรเดอร์ด้วยไหมคะ อย่างงี้?
ไรเดอร์นี่มาทีหลังตอนนั้นเขาจัดนี่ยังยังไม่มีไรเดอร์เนี่ยแต่แต่ช่วงท้ายๆน่าจะมีพ่วงไรเดอร์ไปแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อๆยังใช่ไหมคะ? มีพ่วงแล้วนะคะ
เออเออ
มันก็มีเหตุการณ์แปลก ๆ อยู่หลาย ๆ อย่างเหมือนกันพวกไรเดอร์นะคะ
เออ เออ นี่คือนักเล่านะเวลาที่ไปเจอคนน่ะไม่รู้จะคุยอะไรนะอยู่กันสองต่อสองอะคุยกันเรื่องผีอะดูสิ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> จนได้เรื่องนี้มาเออ
ใช่ค่ะ คือเหมือนแบบนั่งแล้วก็แบบ "เออ พี่คะ" "พี่มีเรื่องผีไหม?" นี่ นี่ทุกวันนี้ใครเจอลดา
เออ
จะต้อง เอ่อ ส ขอโทษนะคะมีเรื่องผีไหมอย่างเงี้ย
เออ เออ
อย่างงี้เลยค่ะ
เออ
เขาก็จะแบบ
เออ
"มีค่ะ"ก็จะมีคนเล่าให้ฟัง
อืม
บางคนก็เรื่องสั้นเรื่องยาวก็แตกต่างกันไปเนาะ
อืม
เพราะว่านักเล่าเรื่องผีก็อยาก อยาก อยากได้เรื่องผีนะ หิวกระหายเรื่องผีนี่แหละค่ะ
อืม <chuckles> เออเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติอ่าความชอบความชอบเอาละครับเรื่องนี้สั้นๆแต่ได้เรื่องเลยอ่าได้ความหลอนกลับมาด้วยนะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะเป็น สั้น ๆ เอามาคุยกัน
เออเออเอออ่ะก่อนจะวางสายกันไปลดานะครับฝากงานที่ทำอยู่ใครที่อยากจะทานหมูสะเต๊ะอร่อยอร่อยนะครับอ่าแบรนด์ของยี่ห้ออะไรเอ่ย
นะคะ ค่ะ เอ่อ เป็นหมูสะเต๊ะกอกุลค่ะพี่เนตร
อ่าเรียกว่าเป็นต้นตำรับของอ่าตระกูลเราหรือเปล่าหรืออะไรมายังไงฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ต้นตำรับของคุณแม่เลย
อืม
เป็นสูตรลับโดยเฉพาะ
อ๋อ
บอกเลยว่าถ้าใครได้ชิมหรือได้ทานก็
อืม
ติดใจแน่นอน
อ่า
น้ำจิ้มเข้มข้นไม่เหมือนใครนะคะ
อ่า
น้ำจิ้มนี่ได้
ก็
ได้เนื้อได้น้ำเลยแหละ
อืม
หมูนี่ก็คือนุ่มละลายในปากเลยค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้โม้นะ
ถ้าจะจะสั่งถ้าจะสั่งแบบ
อันนี้จริง ค่ะ
สมมุติว่าเอ่อเราจะสั่งแบบ Delivery หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าสั่งยังไงอะไรยังไงลดา
ถ้า คืออย่างงี้ค่ะ ส ตอนเนี้ยต้องบอกตรง ๆ ว่า มักจะทำส่ง คือถ้าใครอยากมีอาชีพเนี่ย จะทำส่งแบบเสียบไม้ให้ โดยที่ยังไม่ได้ย่างนะคะ
อืม
หมูดิบนะ
อืม
หมักให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสูตรของเรา แล้วก็แพ็กให้ เป็น มีน้ำจิ้มพร้อมน้ำจาดด้วยนะ ก็จะส่งอยู่
อา
อยู่แบบไม้ละ สี่ บาทนะคะมี
เออ
อ่าก็มีขั้นต่ำมีอะไรกันไป
เออ
แล้วก็
เออ
ใครที่อยากเอาไปประกอบอาชีพเนี่ยแหละค่ะ ก็จะนำไปปิ้งย่างได้เลย ไม่ต้องไปทำน้ำจิ้มทำอะไรให้ยุ่งยากใช่
โอ้ดีอ่ะเออเออ
หรืออันเนี้ยล่าสุดนะคะ มีคนทำงานบุญมาสั่งไป ห้าร้อย ไม้บ้าง หกร้อย ไม้บ้าง งานบุญไม่พอค่ะ
อืมได้ได้ได้
อืม ก็มีนะคะไปปิ้งเอง แต่ถ้าใครจะทานแบบย่างแล้วอะ
อืม
ก็มีค่ะ แต่ด้วยความที่ลดาอยู่แถวหนองแขม
อืม
คนไกล ๆ ก็ ก็จะต้อง เอ่อ เรียก Grab เรียกไรเดอร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะต้องมีค่าส่งกันแบบนั้น
อืม
ใช่
ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะไปทานก็ไปทานได้แม่ค้าสวย
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
เออไปนั่งทาน <laughs> นะเอ่อเดี๋ยวเตรียมตัวเออเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโรงทานเมื่อไหร่จะสั่งเอาเอ่อหมูสะเต๊ะกอกุลนะฮะเป็นอีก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 ร้านหนึ่งแล้วกันอ่ะฝากไว้เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าจะสั่งอะไรยังไงติดต่อยังไงลดาเชิญครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ ใช่ ถ้าจะสั่งก็ติดต่อเบอร์เดียวกับดูดวงเลยค่ะ นะ ก็จะเป็น อ่า เฟซบุ๊กก็ลดานาถ กุลดานนท์นะคะหรือจะเป็น
อืม
ไลน์ ไอ ดี ลดานาถ แอล เอ ดี เอ เอ็น เอที ค่ะแล้วก็เบอร์โทรก็
อืม
ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สอง แล้วดูดวงยังดูอยู่นะคะพี่เนตร
อืม
ยังไม่เลิกนะ <chuckles>
อ่าเบอร์เดียวกันเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันค่ะ
นะครับ ก็เตรียมตั้งเตารอเลยแล้วก็เราก็เอาหมูสะเต๊ะไปย่างร้อนนะฮะก็ทานอร่อยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ได้เลยค่ะ
โอเคอ่ะฝากร้านน้องด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจอยากจะมีอาชีพนะครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลยขอแค่มีเตาอย่างเดียวนะเตายาวๆเอาไว้ย่างนะฮะแล้วก็คุณก็ขายได้เลยอ่ะคือไม่ต้องมานั่งเสียบนั่งทำอะไรอันนี้สะดวกดีนะ
ใช่ ค่ะ
ในความรู้สึกอ่ะเออไม่ต้องไป
สะดวกมาก ค่ะแล้วก็
ซื้อหมูมาหมักเอาเสียเวลาหลายอย่างนะเออ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมอืม
แล้วก็ที่ร้านเราก็จะส่งไม่แพงด้วย ก็เรียกง่าย ๆ ว่าคนนำไปขายก็ได้กำไรกัน
อืม
ก็ ก็ ก็ให้อยู่กันได้
อืมอืม
ค่ะ
ได้ได้โอเคอ่ะเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
Facebook ฮะขึ้นที่หน้าจอแล้วใครสนใจไงก็ติดต่อไปหาน้องแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆน้องนะครับไว้เจอกันไว้เจอกันนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่เนตร ค่ะ ขอบคุณพี่เนตรเช่นกัน
ได้ครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ